ในวันที่ 25 มกราคม 2558 นายภาณุ อุทัยรัตน์ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเอกสุรินทร์ พิกุลทองที่ปรึกษาการแก้ไขปัญหาบูโด และนายวิรัต กัลยาศิริที่ปรึกษาการแก้ไขปัญหาบูโด ร่วมเสวนาเพื่อสร้างความเข้าใจกับประชาชน ในการแก้ไขปัญหาที่ดินในพื้นที่อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีหน่วยงานราชการเครือข่ายแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน และที่ดินเทือกเขาบูโด พร้อมประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกว่า 500 คน ที่ลานมัสยิดจีอารุณดีน บ้านมาแฮ ตำบลปาโลกาสาเมาะ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส พร้อมร่วมกันเดินทางขึ้นเขาบูโด ไปตัดโค่นต้นยางที่หมดอายุ เพื่อนำต้นยางพันธุ์ดีปลูกทดแทน ซึ่งเป็นกิจกรรมการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของชาวบ้านในพื้นที่ ทั้งนี้สืบเนื่องจากการประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี พ.ศ. 2542 ครอบคลุมพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่นราธิวาส 7 อำเภอ ปัตตานี 1 อำเภอ และยะลา 1 อำเภอ รวม 25 ตำบล 89 หมู่บ้าน ทับซ้อนที่ดินทำกินของประชาชนได้รับความเสียหายเดือดร้อนกว่า 20,926 ราย 23,015 แปลงที่ดิน เป็นเนื้อที่รวมกว่า 127,612 ไร่ กรณีดังกล่าวส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน ไม่สามารถเข้าไปทำการเกษตร สวนผลไม้และสวนยางพารา ทั้งไม่สามารถออกเอกสารสิทธิที่ดินของตนเอง อันก่อให้เกิดความรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรม กระทบต่อวิถีชีวิตรวมทั้งอาจกลายเป็นเงื่อนไขที่ส่งผลต่อการแก้ไขและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายภาณุกล่าวว่า ความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาเทือกเขาบูโดเพื่อคืนสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชน มีโอกาสที่จะสำเร็จได้สูงมาก ต้องขอบคุณหน่วยงานทุกฝ่ายที่ได้มีการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหามาโดยตลอด ขณะนี้เรื่องดังกล่าวอยู่ระหว่างการหารือกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา โดยได้ประสานงานเร่งให้แล้วเสร็จภายใน 1 เดือน
เรื่องนี้ครับ
นายกฝาก
ครับก็มีปัญหาอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยทั้งหมดผมคิดว่าเป็น 12 ปัญหาด้วยกันที่เป็นปัญหายากๆเรื่องของอุทยานบูโดสุไหงปดีก็เป็นงานหนึ่งนะครับที่จะต้องทำให้แล้วเสร็จในปี 58 ครับ
ในเรื่องของการที่ชาวบ้านมาร่องโค่นต้นยางวันนี้ค่ะก็คือหลักการคือ ยึดตามมติครม. 51 อันดับแรก
ใช่ครับ มติครม. 14 ตุลา 51 นะครับบวกกับภาระหน้าที่ของสบต.ในการที่ดูแลพื้นที่พิเศษตรงนี้นะครับวันนี้เราก็มีข้อเสนอไปยังอุทยานซึ่งเขาก็เป็นส่วนราชการที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงซึ่งแน่นอนอุทยานเองเนี่ยเพื่อจะให้มีความชัดเจนในเรื่องของมตินะครับก็จะต้องส่งไปให้กฤษฎีกาตีความนะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยคิดว่า ข้อหารือตัวนี้เนี่ยฝ่ายกฤษฎีกาเองเท่าที่ได้คุยกับทางดิษทัศน์นี่นะครับท่านก็บอกว่าจะรีบดำเนินการให้เรานะครับก็ทราบดีว่าพี่น้องรอคอยเรื่องนี้มาหลายปีแล้วนะครับผมก็คิดว่าผมก็ทำตามดำริท่านนายกข้อสั่งการท่านนายกว่าต้องรีบดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ให้รุ่ล่วงไปด้วยดีให้โดยเร็วนะครับก็ถือว่าได้ทำงาน
ก็คือเริ่มต้นในส่วนของพื้นที่ในเขตอุทยานที่ทับในเขตก่อน
ใช่ครับในพื้นที่ในเขตอุทยานทั้งหมด395 รายด้วยกันนะครับนี่เป็นเนื้อที่ 4,900 กว่าไร่นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราได้มีการรังวัดไว้ก่อนแล้วแล้วพิสูจน์สิทธิ์ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไปทำกินอยู่ก่อนนะครับตรงนี้ก็ระเบียบกฎหมายโดยมติครม.ก็ให้อยู่แล้วนะครับแต่ทำอย่างไรที่ฝ่ายอุทยานซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยจะได้มีความชัดเจนในด้านกฎหมายก็อย่างที่ดำเนินการอยู่ทุกวันนี้นะครับ
คือรอกฤษฎีกาอีก30 วัน
คิดว่าภายใน 30 วันครับนะครับก็ขอบคุณวันนี้ที่พี่น้องได้จัดกิจกรรมขึ้นมาซึ่งก็เป็นการเร่งรัดฝ่ายรัฐราชการอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งต้องขอขอบคุณครับ
หลังจากนี้จะดำเนินการยังไงคะพอหลัง30วันแล้วหลังกฤษฎีกาตีความแล้ว
ก็ต้องเดินตามมติครม.
อืม
นะครับว่าไอ้ 4% นี่อยู่ตรงไหนวันนี้เองเนี่ยผมเรียนว่าพี่น้องประชาชนเองก็เตรียมการไว้แล้วนะครับว่าสมมุติว่า
ค่ะ
4% มีการตัดโค่นต้นยางมีการปลูกทดแทนเอาไม้มาใช้ประโยชน์เนี่ยการขนจากไร่เนี่ยนะครับจากสวนมาในพื้นที่เป็นอย่างไรอันนี้น่ารักมากก็พี่น้องประชาชนเตรียมการนะครับว่าไม่ตัดถนนไปใหญ่โตนะครับเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมพี่น้องกลับคิดว่าอยากจะทอนด้วยเลื่อยทอนมาเป็นโชเล่เล็กๆซึ่งเป็นถนนใช้ดั้งเดิมอยู่นะ2 ถึง 3 เมตรด้วยซ้ำไปอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับเขาได้มีการเตรียมการและ 4% เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยนะครับที่เป็นการตัดแล้วไม่เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับถึงแม้เขาจะมีสิทธิ์เองแต่เขาความในใจที่เขารักกันนะครับเขาก็คงจะหาวิธีการวันนี้เขาทราบว่าทางแบฮาะคุณศิโรจน์เองกับวัชชีเองเนี่ยนะกับพี่น้องประชาชนก็เตรียมไว้แล้วนะครับผมมั่นใจในความรัก
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมของเขานะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าสิทธิประโยชน์ของเขาตรงนี้นะครับ เป็นการคืนสิทธิ์ให้เขาส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็อาศัยว่ากรณีโดยอันนี้เนี่ยเป็นกรณีพิเศษนะสำหรับพื้นที่นะครับไม่สามารถที่จะไปปฏิบัติได้ในพื้นที่อื่น ในส่วนอื่นนะครับ
ร้อยละ 4นี่ตกลงคือเป็นทั้งหมดแล้วหรือว่าแปลงแล้วร้อยละ 4ตอนนี้มีข้อสรุปยังคะ
คนนี้ก็คงจะเป็นมีกรรมการอยู่คณะหนึ่งนะครับโดยมีท่านนายอำเภอพื้นที่นะครับผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ทางอุทยานเนี่ยมาร่วมกันพิจารณานะครับก็คงจะเป็นการตกลงใจกันว่าทำอย่างไรที่จะไม่เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นใจของเขาจากพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องการอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ
ด้านนายเดราแม ดาราแม หรือป๊อจิปราชญ์ชาวบ้านเขาบูโด ในฐานะที่ปรึกษาเครือข่ายแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและที่ดินบูโดกล่าวว่า วันนี้เป็นครั้งแรกที่มีหน่วยงานฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงได้มาอยู่รวมกัน ซึ่งไม่เคยปรากฏภาพเหล่านี้ การโค่นยางพาราต้นแรกในวันนี้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของชาวบ้านที่รอคอยมานานกว่า 15 ปี แต่ถึงอย่างไรชาวบ้านจะไม่ให้กระทบกับความรู้สึกของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยชาวบ้านได้สัญญาร่วมกันว่าจะไม่ตัดไม้ทำลายป่าและร่วมกันเดินหน้าพัฒนาไปด้วยกัน
ความมั่นคงมาอยู่รวมกันในนี้ผมไม่เคยเห็นภาพเลยวันนี้ผมได้เห็นภาพผมก็รู้สึกซาบซึ้งมากครับ
แล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านจะทำวันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์
ครับเป็นสัญลักษณ์ครับ
ในการที่จะ
เป็นการรักษาความรู้สึกของชาวบ้านบ้างอะไรพวกนี้แต่เราก็จะไม่ไปกระทบกระทั่งกับความรู้สึกของฝ่ายปกครองฝ่ายเจ้าหน้าที่ให้มากเกินไป อันนี้เราแบบว่าเราปรองดองกันอะไรตรงนี้
แล้วก็นี้ก็ต้องรอกระบวนการตามกฎหมายอะไรต่างๆ
เรื่องนี้ผมมั่นใจว่าจะไม่เกิดเรื่องที่ไม่ประสงค์ เพราะทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วเขาประกาศชัดเจนมาแล้วว่าเราจะร่วมมือ ด้วยกันแล้วก็จะเดินพัฒนาประเทศร่วมกันเดินสายเดียวกัน ครับ
วันนี้ที่ปฏิพูดถึงพระดำรัสของในหลวงนะคะย้ำ
อะไรครับ
ที่พระราชดำรัส
คือพระดำรัสของในหลวงในหลวง ทรงพระทัยมากเรื่องนี้ ในหลวงไม่สบาย ประสงค์ไม่สบายพระทัยที่ว่าประชาชนคือประสบนิกรของท่านอยู่ในอะไรดำเนินชีวิตในความทุกข์อันนี้พระองค์ไม่ประสงค์เลยตรงนี้ เลย ในหลวงก็ได้ดำรัสว่าปัญหาทุกปัญหาต้องแก้เพราะปัญหาเป็นฐานความทุกข์ ของประชาชนความทุกข์ของชีวิตทุกชีวิตน่ะทีนี้พระองค์ก็ไม่เอาตรงนี้เลยดำรัสว่าปัญหาทุกปัญหาต้องแก้ ถ้าเกิดว่าแก้คนเดียวไม่ได้ต้องรวมกันแก้นี่ที่เกิด กลุ่มชนมารวมกันวันนี้ก็เพื่อจะตอบสนอง พระดำริของในหลวงของเราครับขอบคุณครับ